ตอนอาคาน่าฟาเมเรีย
割れた瓶飛び散る甘い蜂蜜がつま先に広がって、見たこともない地図溶けて描き出すの、何かが目覚めるの。胸元にナイフ隠して毒入りのグロス塗って Sweet Flowers まとって今日から変わりたいぬるい過去に中華は鏡の世界を抜け出したいの。 Take me higher, take me to heaven 帰れなくてもいい。知らない世界を見てみたいの。ドアノブチェーン壊して駆け出すマジカの朝。
ฟริจิตาฟริจิตาลืมตาขึ้นมาสิฟริจิตา
สายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮะ
โบกเวกอะไรกันอ่ะ
ฮะ คุณหนู
เฮ้ยนี่ลืมตาขึ้นมาสิลูกสาวข้า
อ๋อ
คุณหนูครับ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ อ๋อ ฟริจิตา อ๋อ
เฟลิจิต้า
ลูกสาวข้า
เออ
ฮะ ลูกสาวข้าพ่อเองนะจำได้ไหม
ใครเนี่ย
อ๋อ คุณหนูครับ
มอนโด
ป๊า
เกิดอะไรขึ้นกับคุณหนูกันนะ ช่วงนี้เอาแต่เหม่อลอยตลอดเลย
ชวนคุยด้วยก็ไม่ตอบกลับมาเลยอะ
ทำเหมือนกับว่า จำพวกเราไม่ได้เลยสักนิด
มาม่า บอกมาเถอะครับ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเฟริจิต้าอย่างนั้นเหรอครับ อ๋อไม่สิ ทำไมความทรงจำ ถึงได้หายไปล่ะครับ
ฮะ พี่สาว ผมมาเล่นด้วยนะ ฮะ พี่สาว รู้แล้วจะทำยังไงเหรอ
ถ้ารู้แล้วก็อยากจะช่วยอะไรสักอย่างนะครับ
ใจดีจังเลยนะ
ช่วยจริงจังด้วยครับ หรือเป็นเพราะทาโรโคอีกใบที่เคยใช้เมื่อ
โนวา เธอไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่านี่เนี่ย เป็นเรื่องปัญหาครอบครัวของเรา ขอโทษด้วยนะ
เจ้าถั่วเขียวไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
มีธุระอะไร
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ว่าอย่ามาเรียกฉันว่าถั่วเขียวนะ รู้เหตุผลที่คุณหนูเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ทาโรโคอีกใบเหรอ
เฟลน่ะ มีเหล่าคนรักและวงล้อแห่งโชคชะตาทอโรโคทั้งสองใบอยู่กับตัว
งั้นเป็นเพราะใช้วงล้อแห่งโชคชะตานั่นน่ะเหรอ
เป็นแค่การคาดเดาของฉันเท่านั้นนะ
แต่ว่าทำไมถึงมีทาโรโคสองใบ
ที่ฉันรู้มานั้นยายนั่นน่ะเกิดมาก็มีทาโรโคสองใบอยู่กับตัวเลยรู้แค่นั้นแหละ
เกิดมาก็มีเลย อย่างนั้นเหรอคุณหนูก็ด้วย
คุณหนูก็ด้วยเหรอ นายเองก็เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่แน่ใจหรอกนะ ฉันจำไม่ได้เลยว่าเคยทำพันธสัญญากับคนโง่เขลา คงมีมันมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ
ฉันเองก็เหมือนกันพูดให้ถูกก็คือ ก่อนที่ฉันจะเกิดมา พันธสัญญาทาโรโคที่แม่ทำนั้นไม่ได้แต่กลับเข้ามาที่มดลูกแทนน่ะ
มีอะไรเหรอ
เฟริจิต้าเป็นลูกของป้าป๋าและหม่าม้า ส่วนฉันเป็นหลานของป้าป๋า
อะไรกันน่ะจู่ๆก็
ความเป็นไปได้ที่จะทำพันธสัญญากับทาโรโก้ได้นั้นยิ่งเป็นสายเลือดของผู้ทำสัญญาก็ยิ่งมีโอกาสสูง
นี่นายอยากจะพูดอะไรกันแน่เนี่ย
นายเองก็เป็นไปได้ว่าจะมีสายเลือดผู้ทำสัญญาของพวกฉัน
ไม่หรอกเดี๋ยวก่อนสิ ดันเต้กับฉันมาจากนอร์ทนะ ไม่มีทางเป็นแบบนั้นน่ะ นี่
เออ
ทั้งฉันนายและคุณหนูต่างก็มีพลังอาคาน่าตั้งแต่เกิดเลยนั่นอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะ แต่ว่าเรื่องที่ทำให้ได้มาพบกับทุกคนในอาคาน่าฟามิเรียได้นั้นน่ะ เรื่องนั้นไม่ได้บังเอิญหรอก พวกเราอาคาน่าฟามิเรียน่ะต่างเชื่อมด้วยกันด้วยพลังอาคาน่าที่เหมือนกับครอบครัวไม่ใช่เหรอ
มาพูดอะไรป่านนี้แล้ว เออฮะ
เพราะนี่เป็นเรื่อง ปัญหาครอบครัวของพวกเรา
เออฮะ
เพราะว่าเป็นครอบครัวให้เสียใครไปสักคนน่ะฉันไม่เอาด้วยหรอกไม่ว่ายังไงก็อยากนำความทรงจำของคุณหนูกลับมา
ไม่อยากยอมรับความเห็นของนายหรอกแต่ก็ ฉันเห็นด้วย นี่น่ะเป็นปัญหาของพวกเราไงล่ะ
ฮะ
ฉันมีแผนอยู่
คิดถึงจังเลยฮะ
งั้นเหรอ นายเองก็เคยมาสินะ การจะนำความทรงจำกลับคืนมาถ้าไปที่ที่มีความทรงจำจะช่วยได้เห็นว่ากันแบบนั้นน่ะนะ
คุณหนู นึกอะไรได้บ้างไหม งั้นก็หาอะไรที่พอทำให้ความทรงจำกลับมาแล้วกันนะ
ห้องของหม่าม้าน่ะ เออ
นั่นอะไรอ่ะ
เออ ไม่มีอะไร
ไหนขอดูหน่อยสิ แหวนเหรอ
เฮ้ย เป็นแหวนมั่นของฉันและเฟริจิต้าน่ะนะ
เฮ้ยพวกนายมั่นกันเหรอ เอ๊ะอีแหวนมั่นอย่างนั้นเหรอหมายความว่าไงกันน่ะ
ถ้าจะพูดให้ถูกนะเป็นของที่รับฝากเฉยๆ
คุณหนูครับรอก่อนสิครับ
แหวนมั่นเหรอครับ
เป็นลูกชายของฉันหรือก็คือเป็นแหวนสำหรับคนที่จะมาเป็นสามีลูกสาวฉันยังไงล่ะ
อ๋อ
สักวันอยากให้นายได้สวมแหวนนั่น กับลูกสาวฉันด้วยมือของตัวเองนะ
อ๋อ
แล้วทำไมของที่รับฝากนั่นถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
เพราะฉันเอามาคืนยังไงล่ะ
เอ๊ะ คืนแล้วเหรอทำไมอ่ะ
ที่พ่อแม่ของฉันยังหลับไหลอยู่นั้น เป็นเพราะฉันใช้พลังของยมทูตน่ะ
เอ๊ะ
คนที่ทำให้พี่ชายของป้าป๋าหลับแบบนั้น ไม่สมควรเป็นลูกชายของป้าป๋าหรอก
ความทรงจำของพี่สาว หายไปอยู่ที่ไหนเหรอ
ที่ไหนน่ะมันคืออะไรล่ะ
ผมคิดว่าจะไปเอาคืนมาน่ะ
เรื่องนี้ไม่เคยคิดถึงเรื่องแบบนั้นมาก่อนเลยนะ และตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าความทรงจำน่ะได้หายไปโดยสมบูรณ์จริงหรือเปล่าอ่ะสิ
ฮะ
หากลองคิดว่าถูกปิดกั้นอยู่ที่ไหนสักแห่งของจิตใจดูล่ะฮะจะเป็นยังไง เจ้าพวกโง่ พวกเราเป็นห่วงมากขนาดไหนรู้บ้างหรือเปล่าฮะ
จริงด้วยครับ ถ้าสมมติเกิดอะไรกับคุณหนูแล้วก็
ไม่ต้องไปสมมุติหรอกมันเกิดไปแล้ว
อ๋อ
ดันเต้ ถ้าเป็นนายสาเหตุที่บามิน่าเสียความทรงจำไปน่ะ คงรู้อยู่แล้วสินะ แต่ก็นะคงไม่ยอมบอกกันง่ายๆสินะ ได้เรื่องคำตอบเดี๋ยวคาดเดาเอาก็ได้
ถ้าอย่างนั้น จะตอบให้เลยก็ได้นะ โจลี่ ที่ถูกต้องก็คือฉันเป็นคนบอกให้คุณหนูใช้วงล้อแห่งโชคชะตาโดยแลกกับการเสียความทรงจำไปมันก็เท่านั้น
อ๋อ
ตาแกทำไปเพื่ออะไรเน่ะ
คงทำเพื่อป้าป๋าสินะ
ฮะ
เหมือนกับตอนที่ให้พวกเราทำพันธสัญญากับทอโลโคสินะ
แต่ว่า ทำไมคุณหนูถึงใช้วงล้อแห่งโชคชะตากับป้าป๋า
ก็เพื่อจะช่วยชีวิตมอนโดยังไงเล่า
อ่ะฮะ
ไพ่โลกนั้น มีค่าตอบแทนแบบนั้น
งั้น ที่คุณหนูใช้วงล้อแห่งโชคชะตาก็
ก็เพื่อให้มอนโดกลับมามีชีวิตยังไงล่ะ ฮะ
ถึงจะบอกว่าทำเพื่อป้าป๋าก็เถอะ โจลี่ ที่คุณทำลงไปนะ
หลอกใช้คุณหนูงั้นสินะ
แม้แต่บาร์บีน่ายังใช้เป็นเครื่องมือเหรอ อย่างแกมันสมควรตาย
ถ้าหากฆ่าฉันตายแล้วก็จะเอาความทรงจำของคุณหนูกลับคืนมาไม่ได้นะ
อะไรนะ
อ๋อ อ๋อ
ทรโคของคุณคือพระจันทร์ พลังอาคาน่านั่น คือการบังคับความทรงจำของผู้ที่โดนได้ ก็เพราะแบบนั้นล่ะถึงไม่อยากพึ่งนาย ฉันรู้ดีว่านายทำทุกอย่างเพื่อฉันคนเดียวเท่านั้น เพราะงั้นฉันถึงไม่โกรธแค้นนาย แต่ว่า ไม่ยกโทษให้นายเด็ดขาด
อืม
ป้าป๋า สิ่งที่โจลี่ทำผมเองก็ยกโทษให้ไม่ได้แต่ว่า ถ้ามีแต่โจลี่ช่วยได้แล้วก็ ขอร้องละ ให้โจลี่ใช้พลังอาคาน่า กับคุณหนู
ลิเบรต้า
ป้าป๋า พวกเราอาคาน่าฟามิเรียนั้น ใช้พลังอาคาน่าก็เพื่อปกป้องผู้คนในเกาะเลกาโลเท่านั้น ถ้าอย่างนั้น การให้โจลี่ใช้พลังอาคาน่าเพื่อนำความทรงจำของเฟลิจิต้ากลับคืนมาคือสิ่งที่ฟามิเรียควรทำครับ ยิ่งกว่านั้น ผมไม่อยากเสียใครสักคนในครอบครัวไปนะครับ
โนวา
แค่ละสายตาไปแป๊บเดียว
โจลี่ ในฐานะผู้บริหารขอร้องล่ะ โปรดช่วยคุณหนูด้วยเถอะนะ
ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาจะทำไงล่ะครับ อาจจะ เกิดอันตรายถึงชีวิตคุณหนูก็ได้นะครับ น่าจะมีวิธีอื่นที่ช่วยได้นะครับ
แต่ว่านะลูก้า ถึงจะมีก็ตามเถอะ ก็อาจจะอันตรายเหมือนกันไม่ใช่หรือไงฮะ ฉันคิดว่าควรจะเดิมพันกับความเป็นไปได้ในครั้งนี้
อืม
ลูน่าเฮียนาซอนโน นี่น่ะเหรอภายในของคุณหนู แล้วมันอยู่ที่ไหน ไปอยู่ที่ไหนกัน
ชิ ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่เนอะ
โอ้โห หืม
หายไปจนหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ
ด้วยพลังอาคาน่าของฉัน สามารถดึงพลังของนายได้ถึงขีดสุด
ดูสิ นี่มัน
เฟริจิต้า
ความทรงจำของคุณหนูกำลังจะโดนผนึกโดยสมบูรณ์
รีบไปกันเถอะ
มอนโด มอนโดพอได้แล้วล่ะ
อย่ามาพูดบ้าๆนะ ฉันมาเพื่อเอาสิ่งสำคัญกลับคืนมา
แต่ว่าเป็นแบบนี้ชีวิตคุณอาจจะเป็นอันตรายนะ มอนโด
ถึงจะต้องตายฉันก็ไม่สนหรอก
ป๊าป๋าไม่ใช่แบบนั้นหรอก
บอกไปแล้วนี่ครับผมน่ะ ไม่อยากเสียใครสักคนในครอบครัวไปนะ
ครอบครัว
เฟริจิต้า
ป๊าป๋า
เฟริจิต้า
ขอต้อนรับ กลับบ้านคุณหนู
ทำได้ดีมากโจลี่
มอนโด คนที่นายควรจะขอบคุณน่ะไม่ใช่ฉันหรอก
อ๋อ
พลังอาคาน่ามีพลังจิตใจเป็นรากฐาน ด้วยความรู้สึกแรงกล้าของพวกเขา ทำให้ส่งไปถึงจิตใจของคุณหนูได้ต่างหากแล้ว
โอ้
ฉันน่ะ มีครอบครัวที่ดีจริงๆ
นี่เป็นเรื่อง ปัญหาครอบครัวของพวกเรา
ลิเบรตา โนวา ขอบใจนะ
อืม
อืม อ๋อ
อ๋อ
มาม่า
ขอโทษด้วยนะโนว่า ในฐานะมาม่าของอาเคนาฟามิเลีย ดันพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดซะแล้ว
ไม่หรอกครับ เป็นเพราะแบบนั้นทำให้ผมได้รู้สึกตัว ถึงสิ่งที่สำคัญ
ช่างเป็นเด็กที่อ่อนโยนจริงๆ
ป้าป๋า ผมเข้าใจอะไรอย่างหนึ่งแล้วล่ะครับ
ฮะ
ก่อนหน้านี้ที่เฟริจิต้าพูดไว้ครับ
พลังอาคาน่าเนี่ย มีไว้เพื่ออะไรกันนะ
พลังอาคาน่านั้น มีไว้เพื่อปกป้องคนที่สำคัญยังไงล่ะครับ
อ๋อ
อาจจะใช่ก็ได้
ปกป้องคนที่สำคัญ
ฮะ
เออ
ชิ
โจลี่ แค่วันนี้เท่านั้นที่ต้องขอบคุณคุณ ขอบคุณมากเลยนะครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องขอบคุณกันสักหน่อย
เอ๊ะ
ก็แค่สะสางงานที่ผิดพลาดไปเท่านั้น
โอ้
<laughs> ไปรับลมกลางคืนหน่อยนะ
ค่าตอบแทนโลกของมอนโดไม่เปลี่ยนแปลงเหรอ
เอ๊ะ
ทำไมเหรอ คุณหนูใช้วงล้อแห่งโชคชะตาแล้วไม่ใช่เหรอพลังจิตใจของคุณหนูในตอนนี้น่ะ ยังไม่สามารถใช้พลังที่แท้จริงของวงล้อแห่งโชคชะตาได้เหรอ ถ้าอย่างนั้นมอนโดก็
ฮะ นี่ฉัน ช่วยป้าป๋าไม่ได้
จิตใจยังไม่เพียงพอ
ฮะ
หากเธอปรารถนาอย่างแรงกล้าแล้วก็ หากต้องการวงล้อแห่งโชคชะตาฉันจะช่วยเรื่องพลังจิตใจให้เองแล้วก็ชดเชยค่าตอบแทนนั่นด้วย
เธอคือ ลีอามันเต้
ลีอมันเต้ เหล่าคนรักจำเป็นต้องพึ่งพาใครสักคนความรักนั้นไม่อาจสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว
ความรักนั้น ไม่อาจสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว
ลิเบรต้าจะมัวเดินอยู่ทำไมเล่า รันไปเลย
หา
เพราะว่านายคือส่วนหนึ่งในอาคาน่าฟามิเรีย ดันเต้ไงล่ะ
อ๋อ